เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีๆร่มรื่นท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยๆหนึ่งหลังพร้อมกับพื้นที่อีกหนึ่งไร่ เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ มีร่องน้ำโคกหนองนาไส้ไก่ไว้ให้เรียบร้อยครับ ตัวบ้านสวยสะอาดนะครับ ตัวบ้านมาดูตัวบ้านกันก่อนนะครับ มีห้องนอน ห้องครัว ห้องโถงครับ ปล่อยโล่งไม่ได้กั้นห้อง มีแถมแอร์ให้หนึ่งตัว ปั๊มน้ำ มีน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีครับ ไม่ต้องกลัวขาดแคลน บรรยากาศครับเงียบสงบร่มรื่น ในสวนมีผลไม้หลากหลายชนิดเลย ตัวที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ แปลงนี้ปลอดภัยหายห่วง พื้นที่กว้างขวาง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ พิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าของเปิดขายในราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวบ้านสวยสะอาดนะครับ ต้นไม้ในสวนก็มี หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นมะละกอ ละมุด ลำไย ฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจู ฝรั่งไส้แดง มีมังคุดด้วย กล้วยนะครับ สับปะรด มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกะทิ ส้มโอ ทับทิม กล้วยไข่ กล้วยหอม กระท่อม ต้นโกโก้ก็มีนะครับ มีพุทราสุโขทัยด้วย มีองุ่นด้วยครับ มีจันผาอินทผลัม ระบบน้ำไฟเจ้าของวางให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สานต่อกันได้เลย หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท บ้านพร้อมที่หนึ่งไร่ สนใจสายตรงเข้าไปได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ